สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สกสว หลักเกณฑ์ และการบริหารงบประมาณ เพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน เพื่อให้หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม สามารถจัดทำคำของงบประมาณ เพื่อโครงการวิจัยและนวัตกรรม จากกองทุนววนสำหรับการยื่นคำของงบประมาณ และบริหารงบประมาณที่ได้รับจัดสรรประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 มีรายละเอียดของหลักเกณฑ์ ดังนี้ ประกาศคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณ ด้านการวิจัยและนวัตกรรม ของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 ประกอบไปด้วย 3 หมวด 57 ข้อ ได้แก่ นิยามที่เกี่ยวข้อง และอำนาจผู้รักษาการ หมวด 1 บททั่วไป หมวด 2 งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund หมวด 3 งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ Strategic Fund บทเฉพาะกาลและบัญชีแนบท้าย โดยมีรายละเอียดที่สำคัญ ดังนี้ หมวด 1 บททั่วไป ประกาศกสว เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำคำของงบประมาณ และการจัดสรรงบประมาณ ด้านการวิจัยและนวัตกรรม ของหน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2566 บังคับใช้แก่หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรม ที่กำหนดในประกาศกสว ดังต่อไปนี้ 1. หน่วยบริหารและจัดการทุน 2. สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ และหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีได้กำหนดไว้ในข้อ 1 3. สถาบันอุดมศึกษาเอกชน 4. นิติบุคคลซึ่งมิใช่หน่วยงานของรัฐ ซึ่งกสว ประกาศกำหนด โดยหน่วยรับงบประมาณอาจยื่นคำของงบประมาณ แผนงาน หรือโครงการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณ จากกองทุนววน ได้ดังนี้ 1. คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund 2. คำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานเชิงกลยุทธ์ Strategic Fund หมวด 2 งบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund ประกอบด้วย 5 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การจัดทำคำของงบประมาณ ส่วนที่ 2 ค่าใช้จ่ายที่อาจเสนอในคำของงบประมาณ เพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund ส่วนที่ 3 การจัดสรรงบประมาณ ส่วนที่ 4 การบริหารงบประมาณของแผนงาน และโครงการที่ได้รับการจัดสรรจากกองทุน ส่วนที่ 5 การรายงาน การคืนเงินเหลือจ่าย และการยกเลิกแผนงานหรือโครงการ ส่วนที่ 1 การจัดทำคำของงบประมาณ เป็นการจัดทำคำของงบประมาณ เพื่อขอรับงบประมาณ ประเภทงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund ที่เสนอต่อกองทุน โดยรายละเอียดของคำของงบประมาณ เพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund ต้องมีรายละเอียดอย่างน้อย ดังนี้ 1. ที่มา ความสำคัญ และวัตถุประสงค์ของการจัดทำคำของงบประมาณ 2. แผนการดำเนินงาน และกรอบวงเงินงบประมาณ รวมทั้งแผนการใช้จ่ายงบประมาณ โดยแสดงรายละเอียดงบประมาณแต่ละประเภท 3. เป้าหมายหลักและแนวทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญ Objective and Key Results หรือ OKR 4. ผลผลิต ผลลัพธ์ ผลกระทบ ตัวชี้วัด วัตถุประสงค์ และกิจกรรมของแผนงาน 5. ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในภาพรวม 6. แผนการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ 7. ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา ถ้ามี โดยหน่วยรับงบประมาณจัดทำแผนงานเสนอต่อกองทุนเป็นแผนงานรายปี ซึ่งกำหนดเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของแผนงาน และแผนงาน 3 ปีถึง 5 ปี ซึ่งกำหนดเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์สำคัญเมื่อครบกำหนดสิ้นสุดแผนงาน โดยแบบการจัดทำคำของงบประมาณ และการยื่นคำของงบประมาณ รวมถึงระยะเวลาในการเสนอคำของงบประมาณจากกองทุนให้เป็นไปตามที่สกสว ประกาศกำหนด ทั้งนี้ต้องมีระยะเวลาที่เพียงพอให้กองทุนสามารถดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณที่สอดคล้องกับปฏิทินงบประมาณของสำนักงบประมาณ ส่วนที่ 2 ค่าใช้จ่ายที่อาจเสนอในคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน Fundamental Fund หน่วยรับงบประมาณสามารถเสนอของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานได้ ดังนี้ 1. ค่าจ้าง หน่วยรับงบประมาณสามารถขอรับงบประมาณในการจ้างที่ปรึกษา โดยอาจเสนอขอเป็นรายเดือนหรือรายครั้ง ซึ่งค่าจ้างนักวิจัยร่วมโครงการและผู้ช่วยนักวิจัยต้องเป็นบุคคลภายนอกหน่วยซึ่งรับงบประมาณโครงการนั้นสำหรับค่าจ้างที่ปรึกษา ค่าจ้างนักวิจัยร่วมโครงการ และค่าจ้างผู้ช่วยนักวิจัย รวมกันแล้วต้องไม่เกิน30%ของวงเงินงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณ 2. ค่าใช้สอย หน่วยรับงบประมาณสามารถขอรับงบประมาณสำหรับค่าใช้สอย เช่น ค่าตอบแทนวิทยากรหรือผู้เชี่ยวชาญ ค่าปฏิบัติการล่วงเวลา ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อทำวิจัยภายในประเทศ เพื่อการดำเนินการตามแผนงานและโครงการด้านการวิจัยและนวัตกรรม ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อการดำเนินการตามแผนงานและโครงการด้านการวิจัยและนวัตกรรม ค่าประกันภัย 3. ค่าวัสดุ หน่วยรับงบประมาณอาจเสนอของงบประมาณสำหรับจัดซื้อวัสดุต่างๆ เพื่อนำไปพัฒนาหรือสร้างเป็นเครื่องต้นแบบได้ 4. ค่าใช้จ่ายด้านครุภัณฑ์ หน่วยรับงบประมาณอาจเสนอขอรับงบประมาณสำหรับจัดซื้อครุภัณฑ์และเครื่องมืออุปกรณ์ได้ โดยต้องไม่เกิน20%ของวงเงินงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณ และจะต้องแสดงรายละเอียดของครุภัณฑ์ เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องใช้ครุภัณฑ์ และแนบใบเสนอราคาที่จะจัดซื้อจัดจ้างมาพร้อมกับคำของงบประมาณด้วย หน่วยรับงบประมาณอาจเสนอขอรับงบประมาณสำหรับค่าซ่อมแซมครุภัณฑ์ ค่าปรับปรุงครุภัณฑ์ และสอบเทียบเครื่องมือได้ แต่ไม่เกิน10%ของวงเงินงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณ ทั้งนี้เมื่อรวมค่าซ่อมแซมครุภัณฑ์ ค่าปรับปรุงครุภัณฑ์ และสอบเทียบเครื่องมือกับงบประมาณในค่าครุภัณฑ์แล้ว ต้องไม่เกิน20%ของวงเงินงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณ นอกจากนี้หน่วยรับงบประมาณอาจเสนอขอค่าใช้จ่ายสำหรับแผนเสริมสร้างความเข้มแข็งและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการแผนงานและโครงการพัฒนาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมได้ โดยเสนอขอได้ไม่เกิน5% ของวงเงินงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณแต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทกรณีที่หน่วยรับงบประมาณได้รับการสนับสนุนค่าสาธารณูปโภคจากรายจ่ายประจำจากสำนักงบประมาณแต่งบประมาณนั้นไม่ครอบคลุมค่าสาธารณูปโภคตามแผนงานที่เสนอหน่วยรับงบประมาณอาจเสนอขอรับงบประมาณค่าสาธารณูปโภคสำหรับแผนงานหรือโครงการที่เกี่ยวข้องโดยงบประมาณที่เสนอขอรวมแล้วต้องไม่เกิน1% ของงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณทั้งนี้หน่วยรับงบประมาณไม่อาจทำคำของงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐานสำหรับรายจ่ายประจำรายจ่ายตามภารกิจของหน่วยงานค่าบำรุงสถาบันและค่าบริหารจัดการของหน่วยรับงบประมาณส่วนที่ 3 การจัดสรรงบประมาณเมื่อกองทุนได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามกฎหมายแล้วกสวโดยข้อเสนอของสกสวจะพิจารณาจัดสรรงบประมาณเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปให้แก่หน่วยรับงบประมาณและแจ้งวงเงินงบประมาณที่หน่วยรับงบประมาณได้รับจัดสรรและจัดทำคำรับรองการปฏิบัติตามเงื่อนไขของการอนุมัติงบประมาณต่อไปหน่วยรับงบประมาณต้องใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากกองทุนเพื่อดำเนินการตามแผนงานและโครงการโดยจะโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณที่ได้รับจัดสรรดังกล่าวไปดำเนินการนอกแผนงานหรือให้หน่วยงานอื่นดำเนินการแทนมิได้ทั้งนี้หัวหน้าโครงการและผู้ดำเนินโครงการต้องเป็นบุคลากรประจำของหน่วยรับงบประมาณแต่หน่วยรับงบประมาณอาจจ้างนักวิจัยร่วมโครงการและผู้ช่วยวิจัยเพิ่มเติมได้ส่วนที่ 4 การบริหารงบประมาณของแผนงานและโครงการที่ได้รับการจัดสรรจากกองทุนก่อนการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนที่ได้รับการจัดสรรจากกองทุนววน.ให้หน่วยรับงบประมาณจัดทำประกาศการบริหารแผนงานโครงการและงบประมาณเผยแพร่ให้ทราบเป็นการทั่วไปในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยรับงบประมาณ การใช้จ่ายเงินอุดหนุนที่หน่วยรับงบประมาณได้รับการจัดสรรจากกองทุนให้ใช้จ่ายภายใน 2 ปีงบประมาณและหากมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเกินกว่าระยะเวลา 2 ปีงบประมาณให้หน่วยรับงบประมาณทำหนังสือแสดงเหตุผลความจำเป็นต่อสกสว.การจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งครุภัณฑ์ต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐและให้จัดซื้อครุภัณฑ์ตามรายการที่ระบุไว้ในแผนการใช้จ่ายงบประมาณภายในไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณโดยกรรมสิทธิ์ในครุภัณฑ์โครงการให้เป็นของหน่วยรับงบประมาณเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ หน่วยรับงบประมาณอาจดำเนินการปรับงบประมาณได้โดยต้องไม่เปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์และผลผลิตที่ได้มีการกำหนดไว้ในคำรับรองที่ทำไว้กับสกสว.โดยอาจปรับได้ไม่เกิน20%ของงบประมาณของหมวดที่รับโอนตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. การปรับงบประมาณข้ามหมวดภายใต้โครงการ ให้หัวหน้าโครงการเสนอต่อหัวหน้าหน่วยรับงบประมาณต้นสังกัดเพื่อพิจารณาอนุมัติ 2. การปรับงบประมาณข้ามโครงการ ให้หัวหน้าแผนงานหรือโครงการเสนอต่อหัวหน้าหน่วยรับงบประมาณต้นสังกัดเพื่อพิจารณาอนุมัติและแจ้งต่อสกสวทราบ ในกรณีมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงวงเงินเกินกว่า20% 1. กรณีการเปลี่ยนแปลงวงเงินเกินกว่าที่กำหนดและไม่กระทบต่อการบรรลุวัตถุประสงค์และผลสัมฤทธิ์ของโครงการวิจัย ให้สกสว เป็นผู้พิจารณาอนุมัติ 2. กรณีการเปลี่ยนแปลงวงเงิน ซึ่งกระทบต่อการบรรลุวัตถุประสงค์และผลสัมฤทธิ์ของโครงการวิจัย ให้สกสว ดำเนินการเสนอกสว เพื่อพิจารณาอนุมัติต่อไป การปรับเพิ่มค่าใช้จ่ายต่างๆการปรับเพิ่มค่าครุภัณฑ์เพื่อการจัดซื้อครุภัณฑ์ตามรายการที่ระบุไว้ในแผนการใช้จ่ายงบประมาณ จะทำได้เมื่อได้รับอนุมัติจากสกสว หากปรับเพิ่มค่าครุภัณฑ์นอกเหนือจากที่ระบุไว้ จะทำได้เมื่อได้รับอนุมัติจากกสว การปรับเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างประเทศ จะทำได้เมื่อได้รับอนุมัติจากสกสว การปรับเพิ่มค่าใช้จ่ายหมวดค่าตอบแทนสำหรับนักวิจัย ผู้ช่วยนักวิจัย และที่ปรึกษาจะปรับเพิ่มได้ไม่เกิน30%ของงบประมาณรวมตามคำของงบประมาณ โดยให้หัวหน้าแผนงานเสนอต่อหัวหน้าหน่วยรับงบประมาณต้นสังกัดเพื่อพิจารณาอนุมัติและแจ้งต่อสกสวทราบ ส่วนที่ 5 การรายงาน การคืนเงินเหลือจ่าย และการยกเลิกแผนงานหรือโครงการ หน่วยงานในระบบวิจัยและนวัตกรรมที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ มีหน้าที่ต้องรายงานการใช้จ่ายงบประมาณ ให้สกสวทราบ ตามระยะเวลาที่สกสวกำหนด หน่วยรับงบประมาณต้องส่งรายงานการเงินที่แสดงข้อมูลทางการเงินได้อย่างถูกต้องทันการ ในระบบสารสนเทศที่สกสวกำหนด เพื่อให้ทราบสถานะการเงินของแผนงานและโครงการที่หน่วยรับงบประมาณได้รับการจัดสรรจากกองทุน ให้หน่วยรับงบประมาณ รายงานการใช้จ่ายงบประมาณให้สกสวทราบ ตามระยะเวลาที่กำหนด หากหน่วยรับงบประมาณมีเงินคงเหลือจากการดำเนินงาน ให้นำส่งเงินอุดหนุนคงเหลือจากการดำเนินงาน พร้อมดอกเบี้ยและผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงาน คืนให้แก่กองทุนภายใน 60 วัน นับแต่วันครบกำหนดระยะเวลาดำเนินการตามคำรับรอง เว้นแต่หน่วยรับงบประมาณประสงค์จะเก็บเงินเหลือจ่าย ดอกเบี้ย และผลประโยชน์นั้นไว้ ก็ให้เสนอแผนการนำเงินดังกล่าวไปใช้ประโยชน์มายังสกสว เพื่อให้ความเห็นชอบ เงินอุดหนุนด้านครุภัณฑ์ให้หน่วยรับงบประมาณเบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริงเท่านั้น ในกรณีที่มีเงินคงเหลือ ให้หน่วยรับงบประมาณนำส่งคืนแก่กองทุนภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่จัดซื้อเสร็จสมบูรณ์ และแจ้งกลับมายังสกสว เพื่อทราบ หากมีการยกเลิกโครงการ หน่วยรับงบประมาณต้องนำส่งเงินอุดหนุนที่ได้รับจัดสรรจากกองทุน รวมทั้งดอกเบี้ย และผลประโยชน์อื่น คืนให้แก่กองทุนภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งจากสกสว ทั้งนี้หากมีการใช้จ่ายเงินอุดหนุนไปแล้วบางส่วน จะต้องรายงาน และแสดงหลักฐานการทำกิจกรรม และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง แก่สกสว รวมพลังขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม